มาถึงพร้อมแล้ว พวกข้าพเจ้าปรารถนาฟังพระธรรมเทศนา ของพระจอมมุนี ขอโปรดเมตตาอนุเคราะห์แสดงพระธรรมเทศนา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรับฟังด้วยเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ได้โดยพระองค์เอง ขอความเคารพของพระอาจารย์พระมหาสมโภชสุเมโธ เจ้าวัดเจ้าวาดวัดศิลามูลพระ เถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้เจริญในธรรม เอ่อ อาจารย์เอ่อผมชื่อพระสมชาย ปิยทัลโล อ่า จะมาขอมาขอเทศเรื่อง ความสุข ความสุขหาความสุขหาในที่ ที่ไหน ชีวิตคนเราทุกคนนี้ ต้อง ผ่านไปด้วย รอบปีปีหนึ่ง นับว่าเป็นลาภอย่างยิ่ง เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงวัน เกิด บรรดาผู้ ผู้ ที่นับถือ พระพุทธศาสนา จึงเชื่อเชื่อว่าปรารถนาเหตุ เหตุผล ทำบุญอย่างน้อยหรือมาก เพื่อฉลองอายุที่เกิดมา และเพื่อ ความเจริญสุขพร้อมทั้ง ทั้งกาย สุข อย่างยิ่ง ความเจริญอายุ เป็นพรทั้งทั้งที่ ทุกคนปรารถนา แต่พรเหล่านี้ มิได้ มิได้เกิดขึ้น ตามลำพัง ความปรารถนา เท่านั้น ย่อมเกิดขึ้นจากการทำบุญ ฉะนั้นแล้ว คนไทย ส่วนมาก คิดถึงเรื่องในการทำบุญ และเรื่องยินดีในการ รับอนุโมทนา จากพระสงฆ์หรือผู้ใหญ่ ยินดีรับพรมรับพรมน้ำมนต์ น้ำพระพุทธมณฑลรับพระพุทธมนต์ในที่สุด แห่งการทำบุญ ถือว่า เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง พึงปรารถนา ที่ พฤติกรรมในเรื่องนี้ โดยตลอด จะเห็นว่าเป็น ที่พึ่ง สิริมงคลแล้ว เพราะ สาระสำคัญของเรื่องนี้ อยู่มีอยู่ว่า ทำบุญ แล้วอำนวยพรต่างๆ จึงตามมาที่หลัง ความสุข อันบริสุทธิ์ นี้แหละ คือบุญ ทั้งที่พุทธ พุทธ พุทธา พุทธ ภาษิตตัดไว้ แปลว่า ท่านทั้งหลาย อย่ากลัวต่อบาปเลย คำว่าบุญ เป็นชื่อของความสุข หมายถึงความสุข ที่มีบริสุทธิ์ คือความสุข อันเกิดจากกรรม ที่บริสุทธิ์ ซึ่งมีซึ่งเรียกว่าบุญเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ แปลความว่า ผู้ที่ได้ทำบุญไว้ บันเทิงเบิกบาน เพราะเห็นความบริสุทธิ์แห่งการ แห่งกรรมของตน ผู้ที่ได้ทำบาปไว้ อับอับเศร้า เป็นเพราะความเศร้าหมองแต่ละแต่กรรมของแต่ละคน อันกรรมที่บริสุทธิ์เกิดจากจิตใจที่บริสุทธิ์ เพราะสงบความ โลภโกรธหลง ประกอบด้วยความ ประกอบด้วยธรรมมีเมตตา กรุณาเป็นต้น จะเห็นได้จากจิตใจของผู้ที่ ทำการบริจาค ในการบุญต่างๆ ผู้ที่รักษาศีล และอบรมจิตใจ กับปัญญา ใครๆก็เคยทำทาน รักษาศีล และอบรมจิตใจปัญญาดังกล่าว ย่อมจะทราบใน ในได้ว่า มีความสุขอย่างไร ตรงกันข้ามกับจิตใจ ที่ เล่าร้อนด้วยกิเลสต่างๆ และแม้จะ ได้อะไรมา ด้วยกิเลส ด้วยความตื่นเต้น ลองคิดดู ลองคิดดูให้ดี เราจะได้เป็นความสุขจอมปลอม เพราะเป็นการ ทำสุข เพราะเป็นความสุขของตน ที่หลงไปใน ที่หลงไปแล้วเหมือนความ สุขของตน ที่ทุกคน หลอกลวงนำไป ทำร้าย ด้วยหลอก ให้ตายใจ ดีใจด้วยเครื่องส่องอย่าง อย่าง หนึ่งอย่าง เสียเพราะเหตุผล <coughs> คือคนที่ ประมาทไปแล้ว <coughs> ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนประมาทแล้วเหมือนคนตาย ก็ไม่อาจจะเห็นสัจจะหรือความจริง ตามธรรมของพระพุทธเจ้า อาจค้น ค้านคำสั่งของพระพุทธเจ้าได้ อย่างที่คิดว่าตนฉลาด ไม่มีใคร จะช่วย อุป บุคคลประเภทนี้ได้นอกจากการทำบุญ เพราะการทำบุญทุกครั้ง ไม่ย่อม เป็นการฟอกชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ สะอาดยิ่งขึ้น เหมือน อย่าง การอาบน้ำชำระร่างกาย ซึ่งทำให้ร่างกายสะอาด สบาย เมื่อจิตใจมีความสะอาด บริสุทธิ์ ขึ้นมาตามสมควรแล้ว จะมองเห็นได้ว่า ความสุขที่บริสุทธิ์แท้จริง คือเกิดจากการกรรมที่บริสุทธิ์นั่นเอง จะได้มีปัญญา ซาบซึ้งถึงคุณพระ ทั้งสามว่า ความเกิดขึ้นของพระพุทธ พุทธเจ้าทั้งหลาย ให้เกิดสุขแล้ว การแสดงพระธรรม สัทธรรม การแสดงพระธรรม ให้เกิดสุขจริง ความพร้อมเพรียงของ สงฆ์คือสุขให้ เกิดสุขจริง ความ เพียรของ ผู้ที่พร้อมเพรียงกัน ให้เกิด สุข จริง ผู้ที่มีจิตใจ กรรมและ ความสุขที่บริสุทธิ์ดังนี้ เชื่อว่ามีบุญ อันได้ว่า แล้วในปัจจุบัน เป็นผู้มีความ มรรคผล คงใน ตนเองอย่างที่ใครๆหรืออะไรๆ ทำนายมิได้ และจะได้เจริญพร คืออายุวรรณะสุขะพละ ด้วย สาธุ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวโนสุขังพระลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต